พระเจ้าจุลนีก็ทรงเห็นชอบด้วยตรัสว่า ท่านอาจารย์ อุบายนี้น่ะคมคายทีเดียว ตกลงเป็นอันปฏิบัติตามคำของท่านอาจารย์ ตรัสดังนี้แล้วก็รับสั่งให้จัดทหาร ให้เข้าไปคุมประตูทุกด้าน ห้ามไม่ให้คนข้างในออกมาข้างนอกเด็ดขาด ไม่ว่าพราหมณ์เกวัตจะปรับเปลี่ยนอุบายในการดำเนินสงครามไปเช่นไร แต่แผนการเหล่านั้น มีหรือที่ท่านเสนาบดีผู้ชาญฉลาด อย่างมโหสถบัณฑิต จะไม่รู้ไม่ทราบ เพราะเพียงไม่กี่ชั่วยาม หลังจากที่พระเจ้าจุลนีทรงปรึกษากับพราหมณ์เกวัต มโหสถก็ได้รับทราบข่าวคราว จากผู้สืบราชการลับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เช่นเดียวกับทุกครั้ง แต่ดูเหมือนว่า อุบายของพราหมณ์เกวัตในครั้งนี้ จะยิ่งเฉียบคมกว่าอุบายครั้งก่อนหลายเท่านัก ดังนั้น มโหสถจึงต้องใช้เวลานาน ในการไตร่ตรองหาหนทางแก้ไขสถานการณ์ ด้วยความรอบคอบ มโหสถคิดว่า ขืนปล่อยให้กองทัพฝ่ายปัญจาละ ตั้งล้อมประชิดอยู่รอบด้าน โดยไม่เปิดหนทางใดๆให้เข้าออก ชาวมิถิลาก็จะเป็นเหมือนไก่ที่ถูกขังไว้ในกรงเพื่อรอคอยวันตาย นานวันเข้าก็จะเกิดความอึดอัดกระสับกระส่าย ดิ้นรนเสาะหาทางออก ความปั่นป่วนและระส่ำระสายก็จะเกิดขึ้น กลายเป็นความแตกแยก ไร้ความเป็นปึกแผ่นเดียวกัน ในที่สุดภัยพิบัติอันใหญ่หลวงก็จะปรากฏโดยมิต้องสงสัย ครั้นตระหนักถึงภัยที่จะเกิดแก่บ้านเมืองเช่นนั้น มโหสถจึงคิดหาอุบายพลิกสถานการณ์ร้าย โดยวางแผนที่จะขับไล่กองทัพข้าศึก ให้แตกพ่ายไปโดยเร็ว โดยการหาบุคคลผู้หนึ่ง ปลอมตัวเป็นไส้ศึก ที่มีความสามารถทำหน้าที่แทนเราได้ บุคคลผู้นั้นจะต้องวางตัวให้แนบเนียน โดยที่ฝ่ายข้าศึกไม่รู้ตัว และที่สำคัญก็คือ ต้องมีความฉลาดในการคิดการอ่าน ที่จะเป็นประโยชน์ต่อมิถิลานคร ซึ่งเป็นบุคคลที่หาได้ไม่ง่ายนัก ความคิดใคร่ครวญของมโหสถบัณฑิต ไม่ได้เป็นความคิดที่ไร้ผล ในที่สุดก็พบตัวบุคคลที่เหมาะสม เป็นพราหมณ์ผู้มีอายุมากคนหนึ่ง ที่อยู่ในกรุงมิถิลานครนี้เอง เรียกกันว่า อนุเกวัต เป็นผู้ฉลาดหลักแหลม มีความคิดอ่านว่องไว ใจคอหนักแน่นมั่นคง มโหสถ จึงได้เรียกพราหมณ์อนุเกวัตนั้นมาหาตนที่เรือน ได้ต้อนรับปฏิสันถานตามสมควรแล้ว พาเข้าไปสู่ห้องระโหฐาน เพื่อคุยกันเฉพาะตัวต่อตัว ครั้นนั่งเรียบร้อยแล้ว มโหสถจึงได้เล่าสถานการณ์ของบ้านเมือง ที่ถูกกองทัพของพระเจ้าจุลนี ล้อมปิดตายไว้ทุกด้าน ให้พราหมณ์อนุเกวัตทราบโดยละเอียด อีกทั้งยังได้ขอร้องให้พราหมณ์อนุเกวัตว่า ท่านอาจารย์ ท่านคงทราบดีว่า บัดนี้มิถิลานครนะ ได้ถูกข้าศึกล้อมไว้แล้วทุกด้าน เพราะความต้องการเป็นใหญ่ของพระเจ้าจุลนี พระองค์มีพระราชประสงค์จะเป็นใหญ่ในชมพูทวีป ดังนั้นเพื่อเห็นแก่ชาวเมืองทั้งหมด ข้าพเจ้าจึงใคร่ขอร้องให้ท่านอาจารย์ ช่วยทำการบางอย่างเพื่อชาวมิถิลา หวังว่าท่านอาจารย์คงไม่ขัดข้อง พราหมณ์อนุเกวัต จะรับอาสาหรือไม่ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป เพราะว่างานนี้นะ เป็นการชี้ชะตาชีวิตของมิถิลานคร ให้อยู่รอดต่อไปได้ แต่ถ้าถูกจับได้ว่า ปลอมเป็นไส้ศึก นั่นก็หมายถึงชีวิตของพราหมณ์อนุเกวัต จะต้องดับสูญทันที เรื่องราวจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป